สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ต้อนรับคุณเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้ค่ะ บุญที่ทำจะนำพาคุณให้ไปพบเจอเรื่องดีๆ เรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ บุญที่ทำจะหนุนนำให้คุณไปเจอเรื่องดีๆ เรื่องใดในเร็วๆนี้ มีไพ่2กองให้คุณเลือกนะคะ กองที่1และกองที่2ค่ะ หลับตาแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกมา1ใบที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาค่ะ ได้กองไพ่แล้วไปฟังคำทำนายกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ บุญที่คุณทำนะคะ จะหนุนนำให้คุณไปเจอเรื่องดีๆ เรื่องใดหมายเลข 41 หมายเลข 96 หมายเลข 17 และหมายเลข 91 นะคะ คุณจะได้รับอิสรภาพนะคะ และข้อจำกัดใดๆที่คุณเจอนะคะ เงื่อนไขกฎเกณฑ์กติกา หรือการโดนบังคับนะคะ ทุกอย่างนะคะ คุณกำลังจะได้รับอิสรภาพ ตัวคุณเองจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณจะได้รับนะคะ ส่วนแบ่งนะคะ ที่เป็นมรดกนะคะ คอมมิชชั่นนะคะ โบนัสนะคะ หรือเป็นสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงลงใจไปนะคะ คุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนได้รับผลผลิต และคุณกำลังจะเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณเติบโตนะคะ จากปัญหาในอดีต เติบโตจากความเจ็บปวดในอดีต เติบโตจากกรอบจากเงื่อนไขจากกติกาในอดีต สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มั่นใจได้ว่าทุกๆความดีที่คุณได้ทำบุญที่คุณได้ทำกำลังจะส่งผลให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่2กองที่2ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ บุญที่ทำจะหนุนนำให้คุณเจอเรื่องดีๆเรื่องใดนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ คุณเองเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ การนั่งสมาธินะคะ การตักบาตร การบริจาคนะคะ ถวายสังฆทาน ดูแลบุพการี ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลพระในบ้าน ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับเทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ ให้กับ สัมภเวสีนะคะ หรือให้ทุกๆสรรพสิ่ง แล้วทุกอย่างที่คุณได้ทำเนี่ย บุญที่คุณได้ทำกำลังจะหนุนนำให้คุณไปเจอกับสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ไปเจอความสุข ไปเจอความสงบนะคะ เจ้ากรรมนายเวรกำลังจะอโหสิกรรมให้คุณแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณเจอความทุกข์ยากความเสียใจ คุณก็จะมีความสุขสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่2 โชคดีมีสุขทุกเวลาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ